สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมในช่อง WTG นะครับก็กลับมาต่อกันกับสปอยซีรีส์ Troy โดยในคลิปนี้คือจะเป็นเนื้อหาของตอนที่ สาม แล้วก็ สี่ นะครับก็เห็นมีคนถามกันมานะฮะว่าทำไมผมหายไปนานจังกว่าจะกลับมาลงคลิปอีกครั้ง คือสปอยเรื่องทรอยเนี่ยผมก็เริ่มทำมาสักพักแล้วแหละครับขั้นตอนการทำคลิปเนี่ยคือมันจะมีเขียนบทพากย์เสียงแล้วก็ตัดต่อนะซีรีส์นี้เนี่ยผมเขียนบทเสร็จแล้วนะครับพากย์เสียงเสร็จแล้ว แล้วผมก็ลบทำใหม่ตั้งแต่แรกเลย ซึ่งก็ไม่รู้จะทำไปทำส้มจีนอะไรเหมือนกันนะครับคือไม่ใช่ว่าทำใหม่แล้วมันจะเลิศเลออลังการอะไรกว่าเดิมมากมายนะครับแต่ตอนนั้นที่เริ่มตัดต่อแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันสามารถทำให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ได้ ก็เลยรื้อทำใหม่มันหมดเลย โอเค แล้วเรื่องราวของทรอยจะเป็นเช่นไร ก็ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ กองทัพกรีกเริ่มการปิดล้อมเมืองทรอย ซึ่งการปิดล้อมของพวกเขาก็ไม่ใช่การตั้งทัพล้อมเมือง เพราะว่าพวกกรีกไม่มีคนมากขนาดนั้น วิธีที่โอดิเซียสใช้ในการปิดล้อม ก็คือให้ทหารกรีกคอยโจมตีแหล่งผลิตอาหารของทรอยที่อยู่นอกกำแพงเมือง ชาวสวนเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ แหล่งล่าสัตว์และเรือประมงก็มีทหารของกรีกคอยดักเอาไว้ กองคาราวานพ่อค้าที่จะมายังทรอย ทั้งหมดโดนทหารกรีกดักปล้น มันเป็นการทำให้ทรอยอดตายอย่างช้าๆแต่ถึงชาวทรอยจะลำบากขนาดนี้ ราชาไพรอัมและราชินีเฮคิวบา ก็ยังจะจัดงานแต่งงานให้กับปารีสและก็เฮเลน การปิดล้อมทรอยยาวนานนับปี ก็จากที่ราชากาเมนอนเคยบอกว่าวันเดียวสงครามก็จบแล้ว ตอนนี้ก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้วนะครับ วิกฤตทางด้านอาหารของทรอยแย่ลงเรื่อยๆ ชาวทรอยเพาะปลูกไม่ได้ ไร่นาโดนทำลาย ราชาไพรอัมเรียกประชุมทุกคนบอกว่าตอนนี้ทรอยมีปัญหาเรื่องอาหารแล้ว ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ทั้งเมืองจะต้องมีการปันส่วนอาหาร อาหารทั้งหมดจะต้องถูกควบคุม และแจกจ่ายให้ประชาชนตามจำนวนที่กำหนดเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ทางทรอยก็กำลังพยายามแก้ปัญหาเรื่องอาหาร พวกเขาขุดอุโมงค์ยาวใต้ดิน โดยมันจะไปโผล่ใกล้เมืองซิลิเซียพันธมิตรของพวกเขา ที่ปกครองโดยราชาอีทิออน ซึ่งเป็นพ่อของแอนโดมาคี และก็เป็นพ่อตาของเฮกเตอร์ ถ้าพวกเขาทำสำเร็จก็จะสามารถส่งอาหารผ่านทางอุโมงค์นี้ได้ ซึ่งซิลิเซียที่พูดถึงเนี่ยก็หมายถึงซิลิเซียทีฟนะครับ เป็นเมืองที่อยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของทรอย จะเป็นคนละอันกับซิลิเซียที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศตุรกีในปัจจุบันนะครับ แต่อุโมงค์นี้กว่าจะเสร็จมันก็ต้องขุดอีกหลายเดือน การปันส่วนอาหารอย่างเข้มงวดคือทางเดียว ที่พวกเขาจะสามารถอยู่รอดได้ถึงตอนนั้น เฮกเตอร์บอกราชาว่าพวกเราออกไปทำศึกตัดสินกับพวกกรีกเลยดีกว่า การรอความตายอย่างช้าๆมันดีกว่าตายเร็วตรงไหน ราชาไพรอัมปฏิเสธ โอดิเซียสต้องการให้ทรอยเป็นฝั่งบุกโจมตี เขาจะไม่หลงกลพวกกรีกจนทำให้ทรอยต้องเสียกำลังพลไปเด็ดขาด อุโมงค์สู่ซิลิเซียถูกขุดขึ้น ปารีสไปช่วยขุดด้วย แม้หน้าที่จะเป็นของคนงานไม่ใช่เจ้าชาย แต่ว่าปารีสก็ทนรออยู่เฉยๆไม่ได้ ทางด้านเฮกเตอร์ก็รู้ดีว่าปริมาณอาหารที่พวกเขามีตอนนี้ มันจะอยู่ไม่ถึงขุดอุโมงค์เสร็จแน่ เขามองหาวิธีที่จะแก้ปัญหานี้ แล้วเฮกเตอร์ก็คิดออก คืนนั้นเฮกเตอร์ไปปลุกเรียกตัวปารีสมาจากเตียงนอน เฮกเตอร์ถามปารีสว่ารู้จักภูเขาที่อยู่ระหว่างทรอยและซิลิเซียใช่ไหม ปารีสตอบว่าใช่ เขาโตมาที่นั่น เขารู้ทุกซอกทุกมุมของภูเขาแห่งนั้น เฮกเตอร์บอกให้ปารีสไปกับเขา เขาจะให้ปารีสนำทางหลบพวกกรีกไปยังซิลิเซีย ปารีสตกลงที่จะไปกับเฮกเตอร์ แต่เขาก็ถามเฮกเตอร์ว่าเขาคิดว่าเฮกเตอร์ไม่เชื่อใจเขาซะอีก เฮกเตอร์ตอบกลับสั้นๆว่าใช่ และตอนนี้เขาก็ยังไม่เชื่อใจเหมือนเดิม เฮกเตอร์และปารีสไปพบราชาและราชินี เฮกเตอร์บอกแผนการกับพ่อ ว่าเขาจะไปที่ซิลิเซีย และบอกให้ราชาอีทิออนที่เป็นพ่อตาของเขาช่วยขุดอุโมงค์มาจากฝั่งนั้นด้วย โดยการขุดจากทั้งสองด้านพร้อมกัน มันก็จะสามารถลดเวลาลงได้ถึงครึ่งหนึ่ง ราชาและราชินีเป็นห่วงมาก แต่ไม่ได้เห็นความแน่วแน่ในแววตาของเฮกเตอร์ ราชาไพรอัมก็อนุญาต เฮกเตอร์ไปบอกลาแอนโดมาคี ปารีสก็ไปบอกเฮเลนว่าเขาจะไปซิลิเซีย ไปแค่ สาม วัน ขอเฮเลนไม่ต้องเป็นห่วง หลังจากนั้นปารีสและเฮกเตอร์ก็ออกเดินทางไปซิลิเซียในคืนนั้นเลย อีเนียสที่ได้รู้ว่าเฮกเตอร์จะไปทำภารกิจสำคัญก็มาหา เขาจะให้คนที่เก่งที่สุดของเขาสองคนไปกับเฮกเตอร์ด้วย และพวกเขาก็เดินทางออกจากเมืองทรอย ผ่านป่าที่มีศพของชาวทรอยมากมายโดนแขวนเอาไว้ ศพพวกนี้เป็นฝีมือของทหารกรีกที่นำศพชาวบ้านมาแขวนประจานเพื่อขู่ไม่ให้ชาวทรอยกล้าออกจากเมืองมาหาอาหาร ทุกอย่างเงียบสนิท และจู่ๆก็มีลูกธนูถูกยิงมาใส่พวกเขา คนของอีเนียสคนหนึ่งโดนยิงตายคาที่ ส่วนอีกคนโดนยิงร่วงตกจากม้า ทหารกรีกมากมายโผล่ออกมา ม้าของปารีสโดนฆ่าตาย ปารีสตกม้าลงไปกลิ้งอยู่กับพื้น เฮกเตอร์รีบขี่ม้าเข้าไปช่วยปารีสออกมา ปารีสและเฮกเตอร์หนีไปได้ ทหารกรีกจับคนของอีเนียสคนหนึ่งที่ยังไม่ตาย แล้วก็พากลับไปที่ค่ายของพวกเขา เชลยถูกพาตัวไปส่งให้กับราชาอากาเมนอน ทหารรายงานว่ามีสองคนที่สามารถหนีไปได้ ซึ่งเมื่อคืนมันก็มืดมากนะครับ พวกทหารก็เลยไม่รู้ว่าคนที่หนีไปก็คือปารีสและก็เฮกเตอร์ อากาเมนอนทำการสอบสวน ถามเชลยว่าจะไปที่ไหนกัน ซึ่งไม่ว่าจะโดนซ้อมขนาดไหน เชลยคนนี้ก็ไม่ยอมตอบอะไรเลย เมเนลัสโมโหตะคอกสั่งเชลยให้ตอบมา เชลยถามอากาเมนอนว่าไอ้นี่มันเป็นใคร อากาเมนอนตอบว่านั่นคือน้องชายของเขาเอง สามีโดยชอบธรรมของเฮเลน ผู้หญิงที่เจ้าชายแห่งทรอยไปขโมยมา เชลยหันไปหัวเราะใส่หน้าเมเนเลอัส เขาบอกว่าเฮเลนไม่ใช่ของเมเนเลอัสอีกแล้ว ปารีสและเฮเลนไม่ใช่แค่โจ๊กพลึมๆกัน แต่พวกเขายังแต่งงานกันแล้วด้วย เชลยหัวเราะไม่หยุด เมเนเลอัสทนไม่ไหว ชักมีดแทงคอฆ่าเชลยตายทันที อากาเมนอนสุดแสนจะปวดกระบาลกับน้องชาย เชลยคนนี้มันตั้งใจยั่วให้โกรธจะได้ฆ่ามันทิ้ง แล้วตอนนี้จะไปถามอะไรมันได้อีก โอดิเซียสบอกเมเนเลอัสว่าไม่น่าใจร้อน หากไว้ชีวิตเชลย พวกเราอาจจะได้ข้อมูลสำคัญ เมเนเลอัสไม่ฟัง เขาตะคอกใส่โอดิเซียส สั่งว่าจงพาเมียของเขากลับมาให้ได้ โอดิเซียสสุดแสนจะเซ็ง เขารู้ว่าทรอยมีแผนการอะไรบางอย่างแน่ แต่ตอนนี้เขาก็ไม่รู้ว่าพวกมันมีแผนอะไร แล้วก็มีหมาตัวหนึ่งวิ่งนำจดหมายมาส่งให้กับเขา โอดิเซียสรู้จักหมาตัวนี้ เพราะมันคือหมาของสายสืบที่เขาส่งไปแฝงตัวในทรอย เนื้อความในจดหมายที่สายสืบส่งมาให้ ก็คือปารีสและเฮกเตอร์ออกจากเมืองทรอยไปแล้ว สายสืบมีชื่อว่าซานเทียส เป็นคนที่รับใช้ใกล้ชิดโอดิเซียสมานาน ซานเทียสนี่คือชื่อคนนะครับไม่ใช่ชื่อหมา เมื่อโอดิเซียสได้อ่านจดหมาย เขาก็เดินไปคุยกับอาคิลิสทันที อาคิลิสกำลังอยู่กับพาโทคัส สหายสนิทที่เคยออกศึกร่วมกับอาคิลิสมาหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งแผนที่โอดิเซียสจะให้อาคิลิสไปทำก็ไม่ใช่ไปไล่ตามจับตัวปารีสหรือเฮกเตอร์นะครับ แต่โอดิเซียสจะให้อาคิลิสแอบเข้าไปในทรอย โดยความช่วยเหลือของซานเทียสที่ตอนนี้อยู่ในเมือง และเป้าหมายภารกิจก็คือให้อาคิลิสจับตัวเฮเลนกลับออกมา ถ้าสามารถทำได้สำเร็จ สงครามครั้งนี้ก็จะจบ ชาวกรีกทุกคนที่อยู่ที่นี่มาเป็นปีก็จะได้กลับบ้านสักที อาคิลิสตอบตกลง โดยเขาจะเข้าเมืองทรอยไปกับพาโทคัสแค่สองคน ซึ่งในเมืองทรอยตอนนี้ การปันส่วนอาหารก็เกิดมีปัญหาขึ้น อาหารที่ชาวบ้านได้รับแต่ละวันมันน้อยเกินไป คนงานที่ทำหน้าที่ขุดอุโมงค์ได้รับอาหารน้อยเกินไปเกินกว่าที่จะทำงานหนัก ราชาไพรอัมยืนยันว่าจะไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น การปันส่วนอาหารให้ประชาชนจะต้องเท่าเดิม ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว อาหารมากมายถูกเก็บไว้ในวังทรอย และคนในวังทรอยก็ใช้ชีวิตกินอาหารกันเหมือนปกติ ไม่ต้องปันส่วนเหมือนกับประชาชน เฮเลนบอกราชาไพรอัมว่าเธอยินดีที่จะปันส่วนอาหารของเธอให้กับชาวบ้าน แพนดารัสรีบแย้งบอกว่าทรอยต้องการผู้นำที่เข้มแข็งจะให้ผู้นำไปอดอยากเหมือนพวกประชาชนได้ยังไงเฮเลนก็ไม่สนใจเธอเล่าให้ราชาไพรอัมฟังถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งที่สปาร์ตาเกิดภัยแล้งตอนนั้นเฮเลนยังเป็นเด็กเธอถามพ่อพวกเราควรจะทำยังไงพ่อของเฮเลนตอบลูกว่าชนชั้นสูงมีอยู่สองประเภทแบบแรกจะปิดประตูแน่นหนาเก็บอาหารไว้เองในวังทั้งที่ประชาชนด้านนอกกำลังอดอยากส่วนแบบที่สองก็จะเปิดประตูต้อนรับประชาชนเฮเลนบอกว่าเธอขอนำส่วนอาหารของเธอไปแจกจ่ายให้กับประชาชนส่วนคนอื่นจะตัดสินใจยังไงเธอก็ไม่ขอก้าวล่วงซึ่งการกระทำของเฮเลนนี้ก็ทำให้ราชาและราชินีประทับใจมากสุดท้ายราชาไพรอัมก็ตัดสินใจที่แจกจ่ายอาหารในวังให้กับประชาชนประชาชนมากมายมาต่อแถวรอรับอาหารราชาไพรอัมให้เฮเลนเป็นคนแจกจ่ายตอนแรกเฮเลนคิดว่าชาวบ้านจะรังเกียจเธอที่เป็นตัวต้นเหตุของสงครามเพราะตัวเธอเองนั้นคิดแบบนั้นอยู่เสมอแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เฮเลนกลัวชาวทรอยให้การยอมรับในตัวเธอพวกเขาบอกว่าตอนนี้เฮเลนไม่ใช่เฮเลนแห่งสปาร์ตาแล้วแต่เธอคือเฮเลนแห่งทรอยแอนโดมาคีเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างซึ่งเธอก็ไม่พอใจมากเพราะเธอคิดว่าเฮเลนนี่แหละคือต้นเหตุที่แท้จริงของสงครามแต่ตอนนี้กลับทำตัวเป็นเหมือนผู้ช่วยเหลือราชินีเฮคิวบาดูออกว่าแอนโดมาคีไม่ชอบเฮเลนราชินีบอกว่าแอนโดมาคีไม่ต้องชอบเฮเลนก็ได้สิ่งที่เธอจะขอก็แค่แอนโดมาคีอยู่ข้างเดียวกับเฮเลนก็พอเพราะตอนนี้พวกเรามีศึกสงครามภายนอกเธอไม่อยากให้มีศึกภายในวังขึ้นมาแทรกส่วนทางด้านปารีสและเฮกเตอร์พวกเขาก็พักแรมกินอาหารกับสองคนพี่น้องแบบไม่ค่อยจะเต็มใจกินด้วยกันเท่าไหร่ปารีสชวนคุยถามว่าเฮกเตอร์เจอแอนโดมาคีได้ยังไงเฮกเตอร์ตอบว่าราชาไพรอัมต้องการสร้างพันธมิตรจึงให้เขาแต่งงานกับลูกสาวของเจ้าเมืองซิลิเซียปารีสถามว่าเป็นการแต่งงานเพราะการเมืองอย่างนั้นเหรอเฮกเตอร์ตอบว่าการเมืองส่วนการเมืองตัวเขาและแอนโดมาคีนั้นรักกันจริงเฮกเตอร์รู้สึกเหมือนว่าปารีสกำลังดูถูกความรักของเขาเขาบอกปารีสว่าความรักของปารีสนั้นทำลายพวกเราส่วนความรักของเขากำลังจะช่วยทุกคนพวกเขาสองคนเดินทางกันต่อปารีสรู้จักเส้นทางดีเขาพาเฮกเตอร์หลบทหารกรีกจนไปถึงซิลิเซียได้สำเร็จที่นั่นเฮกเตอร์ได้เจอกับราชาอิทิออนพ่อตาของเขาราชาแปลกใจมากที่เฮกเตอร์โผล่มาหาเขาแบบนี้ทั้งสองคนแลกเปลี่ยนสถานการณ์ราชาอิทิออนเป็นห่วงแอนโดมาคีลูกสาวของเขามากที่ผ่านมาเขาพยายามส่งอาหารไปช่วยทรอยตลอดแต่ก็โดนกองทัพกรีกดักปล้นระหว่างทางเฮกเตอร์บอกสถานการณ์ที่ทรอยย่ำแย่อาหารใกล้จะหมดตอนนี้ในทรอยกำลังขุดอุโมงค์ใต้ดินหากซิลิเซียช่วยขุดจากอีกทางอุโมงค์ก็จะเสร็จภายใน สองถึงสาม เดือนอาหารจะถูกส่งเข้าไปในทรอยได้ราชาอิทิออนตกลงที่จะช่วยทันทีเพราะลูกสาวของเขาก็อยู่ในนั้นราชาเชิญให้เฮกเตอร์และปารีสพักที่นี่ก่อนแล้วค่อยเดินทางกลับอีกทีพรุ่งนี้แล้วเฮกเตอร์ก็ได้เห็นว่าลีโทสอดีตหัวหน้านักบวชของทรอยก็อยู่ที่นี่ด้วยลีโทสไม่เข้ามาทักทายเฮกเตอร์แต่ลีโทสแอบส่งสัญญาณนัดให้เฮกเตอร์ไปหาเขาในคืนนี้คืนนั้นเฮกเตอร์ไปหาลีโทสตามลำพังเขาถามลีโทสว่าทำไมตอนนั้นถึงออกจากทรอยมาลีโทสบอกว่าเขาโดนราชาไพรอัมเนรเทศซึ่งเฮกเตอร์ก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะครับลีโทสบอกว่าสาเหตุที่เขาไม่เข้าไปทักทายเฮกเตอร์ในตอนกลางวันก็เพราะปารีสอยู่กับเฮกเตอร์ลีโทสบอกว่าปารีสเป็นตัวอันตรายเฮกเตอร์ไม่เข้าใจว่าลีโทสหมายถึงอะไรลีโทสเลยแสดงให้เฮกเตอร์ได้เห็นเองกับตาเขาให้เฮกเตอร์เลือกนกพิราบหนึ่งตัวและลีโทสก็กรีดคอนกตัวที่เฮกเตอร์เลือกเลือดนกไหลออกมาเป็นสีดำสนิทลีโทสบอกว่าวันที่ปารีสเกิดมา สิ่งนี้ก็เกิดขึ้น และตั้งแต่ที่ปารีสกลับมา มันก็เป็นแบบนี้มาตลอด ลีโทสบอกเฮกเตอร์ว่าปารีสจะนำความชิบหายมาสู่ทรอย เขาบอกเฮกเตอร์ให้กำจัดปารีสซะ อย่าให้ปารีสได้กลับไปที่ทรอย อย่าทำผิดพลาดเหมือนที่ราชาไพรอัมพ่อของเฮกเตอร์เคยทำ เช้าวันต่อมาปารีสและเฮกเตอร์เดินทางกลับทรอย ราชาอิทอนเดินมาส่งกลับ เขารับปากเฮกเตอร์ว่าซิลิเซียจะเริ่มการขุดอุโมงค์ทันที ปารีสและเฮกเตอร์เดินทางกลับไปด้วยกัน ระหว่างทางเฮกเตอร์ก็คิดอยู่ตลอด ว่าเขาจะฆ่าปารีสตามที่ลีโทสบอกดีไหม แต่จนแล้วจนรอดเฮกเตอร์ก็ยังตัดสินใจไม่ได้สักที ตัดภาพไปทางด้านเมืองทรอย ก็มีฝูงแพะไปเดินป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้กำแพงเมือง ทหารในเมืองทรอยได้เห็นฝูงแพะ ก็ส่งคนเดินออกนอกเมืองไปสองคนเพื่อจะจับแพะกลับมากิน อาคิลิสและพาโทคัสซ่อนตัวอยู่แถวนั้น เขาจัดการฆ่าทหารทรอยทั้งสองคน เอาชุดมาใส่ แล้วก็แบกแพะเดินเข้าเมืองไปคนละตัว ตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้ว มันมืดจนมองเห็นหน้าไม่ชัด ทหารทรอยเปิดประตูเมืองให้โดยไม่สงสัย และพวกทหารก็นั่งย่างแพะกินกันอย่างอิ่มหนำ อาคิลิสไปพบสายสืบซานเทียสที่รอพวกเขาอยู่ แล้วซานเทียสก็นำทางอาคิลิสแอบเข้าวังได้สำเร็จโดยที่ไม่มีใครรู้ ส่วนทางด้านปารีสและเฮกเตอร์ในตอนนี้ พวกเขาก็เดินทางผ่านป่าเดิมที่พวกเขาเคยผ่านตอนออกจากทรอย แล้วเหตุการณ์ก็ซ้ำเดิม ทหารกรีกมากมายโผล่มาโจมตีใส่พวกเขา ปารีสยิงธนูฆ่าทหารกรีกที่กำลังจะเข้ามาโจมตีเฮกเตอร์จากด้านหลัง ซึ่งการที่ปารีสช่วยชีวิตเขาไว้แบบนี้ ก็ทำให้เฮกเตอร์เลิกคิดที่จะฆ่าปารีสแล้ว สองพี่น้องช่วยกันตีฝ่าทหารกรีกแล้วก็ขี่ม้ากลับทรอย ส่วนทางด้านในวังทรอย เมื่อเฮเลนเดินเข้าห้องนอนของเธอมา ก็เจออะคิลิสนั่งรออยู่ด้านในแล้ว เฮเลนตกใจ แต่เธอก็ตั้งสติแล้วก็กล่าวทักทายอะคิลิส อะคิลิสพูดจาดูถูกเฮเลน บอกว่าถ้าสามีคนเดียวไม่พอ บอกเขาดีๆก็ได้ เขายินดีช่วย ตัวเขาเป็นชายชาตรี ดีกว่าไอ้ขี้แหยอย่างปารีสเยอะ เฮเลนสวนกลับ เธอบอกว่าอะคิลิสเองก็เคยมีโอกาสมาแล้ว เธอพูดถึงเมื่อครั้งงานแข่งขันชิงตัวเธอ อะคิลิสก็ร่วมแข่งขันด้วย แต่ก็พ่ายแพ้ให้กับอากาเมมนอน อะคิลิสจับเฮเลนกดลงกับเตียง เขาถามว่าตอนนี้เจ้าชายทรอยอยู่ที่ไหน ทำไมถึงไม่มาปกป้องคนรัก เฮเลนก็โกหกบอกว่าปารีสอยู่ในวังนี้นี่แหละ อะคิลิสก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว เพราะเขารู้แต่แรกว่าปารีสกับเฮกเตอร์ออกจากเมืองไป อะคิลิสถามเฮเลนว่าปารีสไปไหน อะคิลิสไล่พูดชื่อเมืองที่อยู่โดยรอบ และพอเขาพูดถึงชื่อซิลิเซีย เฮเลนก็แสดงออกทางสีหน้าว่าตกใจ อะคิลิสยิ้ม ถามว่าซิลิเซียใช่ไหม เฮเลนเงียบไม่ตอบอะไรอะคิลิส และพอเขาก็ได้ยินเสียงทหารยามตะโกนแจ้งคนในเมือง ว่าเจ้าชายปารีสและเจ้าชายเฮกเตอร์กลับมาถึงแล้ว ทั้งสองคนสามารถรอดจากทหารกรีกมาได้และกลับถึงเมืองอย่างปลอดภัย อะคิลิสรู้ว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนมาตามเฮเลนไปหาปารีสแน่ อะคิลิสสั่งให้เฮเลนไปกับเขา เขาจะจับเฮเลนเป็นตัวประกัน และกลับออกไปทางประตูหน้าเลย เฮเลนบอกว่าเธอไม่ไป เธอรักปารีส เฮเลนบอกว่าอะคิลิสรู้เรื่องนี้ดี ว่าเธอไม่เคยรักเมเนเลอัสเลย อะคิลิสบอกว่าเรื่องนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา เขาแค่ทำตามคำสั่ง เฮเลนบอกว่าอะคิลิสที่เธอรู้จักนั้น เป็นยอดนักรบผู้ห้าวหาญไม่เคยฟังคำสั่งใคร อะคิลิสที่เธอรู้จัก เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่คู่ควรกับเธอ อะคิลิสรู้ว่าเฮเลนคิดจะใช้เสน่ห์ให้เขาปล่อยเธอไป อะคิลิสสั่งให้เฮเลนจะต้องไปกับเขาเดี๋ยวนี้ สงครามครั้งนี้จะได้จบลง ชาวกรีกจะได้กลับบ้าน ชาวทรอยจะได้กลับไปใช้ชีวิตเหมือนปกติ จะไม่ต้องมีใครทนทุกข์โดยเปล่าประโยชน์อีก เฮเลนยืนยันว่าเธอจะไม่ไป อาคิลิสจะทำอะไรเธอก็ได้ แต่เธอไม่มีทางกลับไปโดยสมัครใจแน่นอน ซึ่งสุดท้ายอาคิลิสก็ยอมแพ้นะครับ เขายอมที่จะไม่พาตัวเฮเลนกลับไปด้วย แต่ในขณะที่อาคิลิสเดินออกจากห้องนอนของเฮเลน ก็มีคนรับใช้ในวังทรอยที่ชื่อว่าฮามอนที่กำลังจะมาตามเฮเลนให้ไปพบปารีส ฮามอนเห็นอาคิลิสเดินออกจากห้องนอนของเฮเลนเข้าจังๆ ซึ่งเฮเลนก็เห็นเหมือนกันนะครับว่าฮามอนเนี่ยเห็นอาคิลิส ฮามอนไม่พูดอะไร แล้วก็เดินหนีหายไปเลย จากนั้นปารีสก็กลับมาหาเฮเลนที่ห้องนอน เฮเลนดีใจที่ปารีสมา ซึ่งเธอก็ไม่ได้บอกปารีสเรื่องที่อาคิลิสมาที่นี่ ทางด้านอาคิลิสก็กลับไปหาพาโทคัสที่รออยู่ ซึ่งก่อนที่จะแอบออกจากเมืองไป อาคิลิสก็บอกซานเทียสเอาไว้ ว่าให้ซานเทียสปกป้องเฮเลนให้ดี เพราะว่าเฮเลนจะต้องการมันแน่ๆ อาคิลิสและพาโทคัสออกจากเมืองทรอยได้ และเดินทางกลับไปที่ค่ายกรีก ระหว่างทางพาโทคัสก็ถามอาคิลิสว่ากลับไปมือเปล่าแบบนี้โอดิเซียสจะไม่ว่าเอาเหรอ อาคิลิสบอกว่าถ้าฝืนพากลับไป เขาคงได้แค่ศพเฮเลน โอดิเซียสก็น่าจะรู้ดีแหละว่าเมเนเลอัสคงจะไม่ยินดีเท่าไหร่ที่จะได้เมียกลับไปแบบเป็นศพ อาคิลิสบอกพาโทคัสว่าถึงเขาจะไม่ได้ตัวเฮเลนกลับมา เขาก็มีของดีกลับไปฝากโอดิเซียสอยู่ เขาถามพาโทคัสว่ารู้จักซิลิเซียไหม และในอีกสองเดือนต่อมา การขุดอุโมงค์ก็เสร็จสิ้น ปารีสที่ขุดอุโมงค์สำเร็จกลับมาแจ้งข่าวดีกับคนในทรอย ตอนนี้ราชาอีดอนเตรียมเสบียงอาหารมากมายรอไว้แล้ว และทางซิลิเซียจะเริ่มส่งเข้ามาที่ทรอยในคืนพรุ่งนี้ ชาวทรอยดีใจกันมาก ปัญหาความอดอยากของพวกเขาถูกแก้ไขได้แล้ว และในคืนต่อมา ราชาอีทิออนก็เริ่มการขนส่งเสบียง เสบียงอาหารจำนวนมากถูกนำมากองรอไว้ที่หน้าอุโมงค์ แต่แล้วอยู่ๆ ก็มีธนูไฟมากมายยิงเข้ามาใส่พวกเขา ซึ่งก็เป็นอะคิลิสนะครับที่นำกองทัพของเขาบุกเข้ามาด้วยตัวเอง หน่วยทหารของอะคิลิสมีชื่อเรียกว่าเมอร์มิดอน ว่ากันว่าเป็นกองทหารที่เก่งที่สุดของชาวกรีก ชาวซิลิเซียโดนโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว กองทัพซิลิเซียโดนทำลายย่อยยับในเวลาอันรวดเร็ว ราชาอีทิออนเห็นสถานการณ์เลวร้าย เขาสั่งคนส่งสารของเขาที่ชื่อว่าโดรอน ให้รีบไปที่ทรอยผ่านทางอุโมงค์ ส่งข่าวให้ลูกสาวของเขารู้ว่าที่นี่โดนพวกกรีกโจมตี และให้ทางฝั่งทรอยถล่มปิดอุโมงค์นี้ซะ แล้วราชาอีทิออนก็ลุกขึ้นไปเผชิญหน้าอะคิลิสด้วยมือเปล่า อะคิลิสโค้งทำความเคารพ และเขาก็แทงฆ่าราชาตาย ทหารกรีกบุกเข้าไปในวิหารเทพอพอลโล และจับตัวนักบวชของที่นั่นออกมา และระหว่างที่ชุลมุนมั่วกันไปหมด น้องสาวของโดรอนที่ชื่อว่าบริซิตก็จับอาวุธเข้าต่อสู้กับอะคิลิสเพื่อเปิดทางให้พี่ชายของเธอไปส่งข่าวที่ทรอยได้สำเร็จบริซิตสู้อะคิลิสไม่ได้อยู่แล้วอะคิลิสเห็นก็ประทับใจในความกล้า เขาไม่ฆ่า แค่ตบให้สลบแล้วก็จับตัวกลับไป ซิลิเซียโดนเผาทำลาย เชลยมากมายถูกกวาดต้อนกลับไปที่ค่ายกรีก นักรบเมอร์มิดอนของอะคิลิสร้องตะโกนประกาศชัยชนะไปตลอดทางอะคิลิสคุมตัวบริซิตกลับมาด้วยตัวเอง ราชาอากาเมนอนก็มายืนต้อนรับ เขากล่าวชมอะคิลิสว่าทำได้ดีมาก แล้วอากาเมนอนก็ต้องตกใจจนอึ้งไป เมื่อเขาเห็นเชลยสาวคนหนึ่งมีอายุและหน้าตาใกล้เคียงกับลูกสาวของเขาที่โดนเขาสังเวยให้กับเทพเจ้าไปก่อนหน้า ซึ่งเด็กสาวคนนี้มีชื่อว่าคริเซส เธอเป็นลูกสาวของนักบวชของเทพอพอลโล ที่โดนจับตัวมาตอนที่ทหารกรีกบุกวิหาร อากาเมนอนบอกทหารให้นำคริเซสไปที่เต็นท์ของเขา ซึ่งดีโทสที่เป็นอดีตหัวหน้านักบวชของทรอย คนที่เคยคุยกับเฮกเตอร์ที่ซิลิเซียก็โดนจับตัวมาด้วยนะครับ ทางด้านฝั่งชาวทรอย ตอนแรกพวกเขาก็เลี้ยงฉลองยินดีที่ปัญหาเรื่องอาหารถูกแก้ไขได้แล้ว แต่แล้วโดรอนที่มาจากซิลิเซียก็เข้ามาแจ้งข่าวร้าย ว่าซิลิเซียโดนพวกกรีกบุกโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัว เมืองโดนทำลาย ราชาอีทิออนก็โดนฆ่าตายไปแล้วด้วยแอนดรอมาคีเสียใจมากที่พ่อของเธอโดนฆ่าตาย และบ้านเกิดก็โดนทำลาย ราชาไพรอัมสั่งให้ถล่มปิดอุโมงค์ทันที ไม่งั้นพวกกรีกจะใช้ทางนี้เข้าเมืองทรอยได้ ความพยายามหลายเดือนของพวกเขาสูญเปล่าไปในคืนเดียว ปารีสโทษตัวเองว่าทั้งหมดมันเป็นความผิดของเขา ถ้าเขาไม่ไปขอให้ซิลิเซียช่วย ซิลิเซียก็จะไม่ถูกทำลาย และราชาอีทิออนก็คงไม่ต้องตาย ราชาไพรอัมก็พยายามให้กำลังใจลูก ว่าทางซิลิเซียตัดสินใจช่วยพวกเรา โดยที่พวกเขาก็รู้แต่แรกว่ามีความเสี่ยง ปารีสจงอย่าเอาเรื่องนี้มาทำให้ตัวเองเสียกำลังใจ แต่ถึงจะให้กำลังใจลูกไปแบบนั้น ตัวราชาไพรอัมเองก็กังวลมาก หรือว่าเทพเจ้าจะทอดทิ้งทรอยไปแล้วจริงๆ ซึ่งเรื่องที่อาคิลิสเข้ามาหาเฮเลนเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้นะครับ ฮามอนคนรับใช้ที่รู้เรื่องนี้ก็ยังคงปิดปากเงียบไม่ได้บอกใคร เขายังคงทำงานตามปกติมาตลอด ซึ่งเฮเลนเองก็กังวลเรื่องนี้มาตลอดเหมือนกันนะครับ แต่เธอก็ยังไม่ได้ไปคุยกับคนรับใช้คนนั้น เฮเลนกลับไปที่ห้อง ก็เจอปารีสที่ยืนเสียใจอยู่คนเดียว ปารีสโทษตัวเองที่เป็นสาเหตุให้ซิลิเซียต้องถูกทำลาย เฮเลนพยายามพูดปลอบ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เธอคิดจะบอกปารีสเรื่องที่อะคิลิสมาที่นี่ แต่ปารีสก็พูดแทรกขึ้นมาก่อน ว่าคนส่งสารบอกมาว่าคนที่นำทัพไปทำลายซิลิเซียก็คืออะคิลิส เฮเลนนิ่งอึ้งไป เพราะจริงๆแล้วคนที่ทำให้ซิลิเซียโดนทำลายก็อาจจะเป็นเธอนั่นเอง สุดท้ายแล้วเฮเลนก็ไม่ได้บอกปารีสเรื่องที่อะคิลิสมาที่นี่ ตัดภาพไปทางด้านค่ายชาวกรีกอะคิลิสและพาโทคัสก็ดูแลบิซิสอย่างดีอะคิลิสบอกบิซิสว่าที่เขาพาบิซิสมาไม่ใช่ว่าเพราะเขาต้องการทาสแต่สาเหตุที่เขาพามาก็เพราะเขาคิดว่าบิซิสสมควรจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไปพาโทคัสทำแผลกับบิซิสเขาบอกว่าบิซิสจะปลอดภัยเพราะคนที่ปกป้องบิซิสอยู่ตอนนี้ก็คืออะคิลิสไม่มีใครกล้ามาหาเรื่องอะไรแน่ๆแต่แล้วอยู่ๆบิซิสก็แย่งมีดที่เอวเอามาจ่อคอพาโทคัสเธอสั่งให้อะคิลิสปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ไม่งั้นพาโทคัสจะต้องตายอะคิลิสบอกบิซิสว่าเขาเคยไว้ชีวิตบิซิสไปแล้วรอบหนึ่งและเขาไม่ชอบทำเรื่องเดิมซ้ำสองบิซิสไม่กล้าลงมือและเธอก็ปล่อยพาโทคัสอะคิลิสลุกเดินเข้าหาเอามีดไปจากมือบิซิสและเขาก็ใช้มีดนั้นตัดเชือกที่มัดมือบิซิสอยู่อะคิลิสบอกบิซิสว่าอย่ากลัวเขาเลยเพราะเขามีคนที่กลัวเขามากพออยู่แล้ว ส่วนในนั้นราชาอากาเมนอนเขาก็นั่งคุยอยู่กับเด็กสาวคริเซสราชาเล่าเรื่องของลูกสาวเขาให้คริเซสฟังว่าตอนเด็กอิฟิเจเนอาเป็นคนยังไงและเขารักเธอมากขนาดไหนแล้วราชาก็เล่าถึงเรื่องที่เขาสังเวยลูกสาวให้กับเทพีอาร์ทิมิสราชาบอกว่าลูกสาวของเขาจะต้องเข้าใจแน่ว่าเขาจำเป็นต้องทำจริงๆซึ่งสาเหตุที่ราชาพาตัวคริเซสมาก็เพราะต้องการให้คริเซสเป็นตัวแทนลูกสาวให้อภัยให้กับเขาคริเซสที่ได้ฟังเรื่องราวก็บอกว่าคนอย่างท่านไม่สมควรได้รับการให้อภัยและเธอก็ขอขอบคุณทวยเทพที่เธอไม่ต้องเกิดมาเป็นลูกสาวของคนชั่วๆอย่างอากาเมนอนอากาเมนอนโกรธมากเขาทำร้ายทุบตีคริเซสและจากนั้นอากาเมนอนก็ข่มขืนเธอและในคืนนั้นเทพอพอลโลก็มาที่นี่ลูกสาวของนักบวชของเขาโดนข่มขืนอย่างโหดร้ายเขาไม่สามารถปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปเฉยๆได้จะต้องมีการลงโทษเทพอพอลโลก้มลงแตะแขนทหารกรีกคนหนึ่งที่กำลังนอนหลับไหลและจากนั้นเทพอพอลโลก็จากไปและเมื่อถึงตอนเช้าโรคระบาดลึกลับไม่รู้ที่มาก็ระบาดไปทั่วค่ายกรีกโรคระบาดแพร่ลามอย่างรวดเร็วและมันก็รุนแรงมากถึงขั้นทำให้ตายได้ศพทหารกรีกมากมายถูกขุดฝัง และนอกจากนี้แล้วก็มีนักบวชของเทพอพอลโลมากมายมายืนรวมตัวกันอยู่ที่นอกค่ายพวกเขายืนเฉยๆไม่ทำอะไรแค่ยืนมองทหารกรีกอยู่แบบนั้นขุนศึกคนหนึ่งคุยกับอะคิลิสบอกว่าพวกเราน่าจะฆ่านักบวชพวกนั้นทิ้งซะอะคิลิสก็เชียร์ให้ฆ่าเลยถ้าอยากกลายเป็นคนโปรดของเทพอพอลโลแทนอากาเมนอนโอ้โหชิบหายใครจะกล้าแค่นี้นี่ก็นอนตายกันเกลื่อนเต็มไปหมดแล้วนะครับและหัวหน้าของพวกนักบวชที่มายืนดูอยู่นั้นก็คือพ่อของคริเซสซึ่งคนนี้ไม่ใช่รีโทสนะครับตอนผมดูเนี่ยเขาแต่งชุดคล้ายๆกันผมก็แยกไม่ออกเหมือนกันนะอากาเมนอนรู้ว่านักบวชพวกนี้คิดจะมาพาตัวคริเซสกลับไป เขาบอกคริเซสไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่คืนตัวคริเซสกลับไปเด็ดขาดโอดิเซียสนั่งปวดกระบาลถ้าโรคระบาดยังดำเนินต่อไปแบบนี้พวกเขาแพ้สงครามแน่นอนแพ้แบบนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็แพ้นี่แหละครับลีโทที่กำลังช่วยดูแลคนป่วยก็เดินมาคุยกับโอดิเซียสเขาบอกว่าในฐานะที่เขาเองก็เป็นนักบวชเขารู้ดีว่าสิ่งนี้ก็คือความพิโรธของเทพอพอลโลทางแก้มันก็มีแค่วิธีเดียวก็คืออากาเมนอนจะต้องยอมคืนตัวคริเซสให้กับพ่อของเธอส่วนทางด้านพาโทคัสเขาก็ดูแลทหารที่ล้มป่วยโดยที่ตัวเขาเองไม่ได้พักเลยอะคิลิสบอกให้เพื่อนไปพักบ้างแต่พาโทคัสก็ยืนยันที่จะอยู่ดูแลทหารต่อตอนนี้สถานการณ์ย่ำแย่คนป่วยก็จะมากกว่าคนที่แข็งแรงแล้วอะคิลิสบอกเพื่อนว่าสงครามครั้งนี้มันไร้สาระมากพวกเราต้องมาที่นี่ก็เพื่อพาภรรยาที่ไม่ซื่อสัตย์กลับมาให้กับเมเนเลอัสแล้วตอนนี้พวกเราก็กำลังจะตายกันหมดเพราะพี่ชายของเมเนเลอัสไม่ยอมสละของเล่นและในคืนนั้นพาโทคัสที่ดูแลคนป่วยมาตลอดหลายวันก็ล้มป่วยลงอะคิลิสเฝ้าดูอาการเพื่อนอย่างใกล้ชิดปิซิสปรุงยาบรรเทาอาการป่วยมาให้เธอบอกว่าเมืองของเธอเคยเกิดโรคระบาดแบบนี้มาก่อนอะคิลิสก็ไม่เชื่อใจปิซิสก็เลยชิมยาให้ดูว่าไม่ใช่ยาพิษเธอบอกอะคิลิสว่าพาโทคัสดีต่อเธอเธอก็เลยอยากจะตอบแทนบ้างยาของบิซิสบรรเทาอาการได้บ้างบิซิสบอกอะคิลิสว่าโรคระบาดครั้งนี้มันแตกต่างจากที่เคยระบาดในเมืองของเธอมันจะไม่หยุดจนกว่าอากาเมนอนจะปล่อยตัวคริเซสอะคิลิสตัดสินใจทันทีเขาปล่อยให้เพื่อนรักของเขาตายแบบนี้ไม่ได้อะคิลิสเดินเข้าไปในเต็นท์ของอากาเมนอนที่กำลังนอนอยู่ด้านในอากาเมนอนตื่นมาเห็นก็ไล่ให้ออกไปอะคิลิสไม่ออกเขาตะคอกใส่หน้าอากาเมนอนว่าคนของเรากำลังจะตายกันหมดเพราะอากาเมนอนไม่ยอมคืนของเล่นแต่ถ้าอากาเมนอนยังไม่ยอมคืนอีกเขาก็จะทำมันเองและในเช้าวันต่อมาอากาเมนอนก็ยอมส่งตัวคริเซสคืนให้กับพ่อของเธอคริเซสและพ่อดีใจมากที่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งกลุ่มนักบวชอพอลโลเดินทางกลับไปและโรคระบาดในค่ายก็เหมือนจะดีขึ้นในทันทีโอดิเซสและลีโทสยืนดูพวกนักบวชที่กำลังเดินทางกลับไปซิลิเซียโอดิเซสบอกว่าเมื่อวันก่อนเขาเห็นรอยสักที่แขนของลีโทสมันคือรอยสักของคนที่โดนเนเทศออกมาจากทรอยโอดิเซสบอกว่าเขารู้ว่าท่านคือลีโทสอดีตหัวหน้านักบวชของราชาไพรอัมโอดิเซสถามว่าลีโทสรู้เรื่องสำคัญบางอย่างใช่ไหมเรื่องสำคัญที่ราชาไพรอัมไม่ต้องการให้ใครรู้ลีโทสได้ก็เงียบอย่างเดียวเลยนะครับไม่ตอบอะไรเลยโอดิเซสพูดต่อนักบวชอย่างพวกท่านมันก็เหมือนกันหมดเทพเจ้าให้อำนาจหยั่งรู้กับพวกท่านเพื่อชี้นำมนุษย์แต่ว่าพวกท่านกลับเงียบไม่ยอมทำอะไรเลยโอดิเซสให้ลีโทสมองดูรอบๆมองดูคนมากมายที่ตายไปแล้วและกำลังจะตายในสงครามครั้งนี้ลีโทสทนไม่ไหวเขาบอกว่าเขาทำแล้วเขาทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อหยุดสงครามแต่ราชาไพอัมกลับไม่เชื่อเขาโอดิเซสขอให้ลีโทสพูดมาว่าลีโทสรู้อะไรตัดภาพไปทางด้านเมืองทรอยเพนรัสก็บอกราชาไพอัมในที่ประชุมว่าการโจมตีซิลิเซียมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆพวกกรีกจะต้องรู้ว่ามีการขุดอุโมงค์เพนรัสบอกว่าเขาสงสัยว่าในทรอยจะมีสายสืบคอยส่งข่าวราชาไพอัมไม่เห็นด้วยพวกกรีกเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่าซิลิเซียเป็นพันธมิตรกับทรอยการโจมตีครั้งนี้คงเป็นการโจมตีเพื่อทำลายกองทัพพันธมิตรของทรอยมากกว่าการค้นหาสายสืบมันจะทำให้พวกเราต้องสงสัยกันเองเปล่าๆแต่ปารีสเห็นด้วยกับเพนรัสในทรอยจะต้องมีคนส่งข่าวเรื่องซิลิเซียแน่เฮเลนได้ฟังก็น่าเสียเธอเชื่อว่าอะคิลิสรู้เรื่องซิลิเซียก็จากเธอนี่แหละเพนรัสบอกราชาว่าเขาจะทำการสืบในทางลับถามผู้เกี่ยวข้องจำกัดกลุ่มเฉพาะคนที่รู้เรื่องซิลิเซียเพนรัสบอกว่าอย่างน้อยการทำแบบนี้ก็จะทำให้พวกเรามั่นใจได้ว่าไม่มีสายสืบจริงๆราชาไพรอัมเห็นด้วยเขาอนุญาตให้เพนรัสเริ่มการสืบสวนได้ หลังจบการประชุมเฮเลนก็รีบบอกปารีสว่าเธอไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการสืบสวนเฮเลนอ้างว่าเรื่องนี้มันจะทำให้แอนโดรมาคีต้องโศกเศร้าคิดถึงพ่อของเธอขึ้นมาอีกปารีสไม่เห็นด้วยกับเฮเลนการนำสายสืบมาลงโทษต่างหากถึงจะทำให้แอนโดรมาคีสงบใจลงได้เฮเลนก็ไม่กล้าค้านอะไรต่อนะครับเพราะกลัวว่าปารีสจะสงสัยในตัวเธอขึ้นมาปารีสและแพนเดรัสเริ่มสืบหาว่าใครกันแน่เป็นคนบอกเรื่องซิลิเซียให้กับพวกกรีกเฮเลนก็เป็นกังวลมากเธอรู้ว่าวันที่อะคิลิสมาที่นี่มีคนรับใช้ในวังที่ชื่อว่าฮามอนเห็นอะคิลิสออกมาจากห้องนอนของเธอเฮเลนตัดสินใจไปหาฮามอนตามลำพัง เฮเลนถามตรงๆว่าบอกใครเรื่องอะคิลิสไปแล้วหรือยังฮามอนมีสีหน้าลำบากใจมากเขาตอบว่ามีคนมาถามเขาแต่เขาก็ไม่ได้บอกใครเรื่องที่อะคิลิสออกมาจากห้องนอนของเฮเลนเฮเลนบอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้นมันเป็นการเข้าใจผิดอะคิลิสมาที่ทรอยนี้ก็เพื่อจะจับตัวเธอกลับไปและเธอก็ไม่ได้บอกอะไรกับอะคิลิสแม้แต่อย่างเดียวเฮเลนมอบเครื่องประดับล้ำค่าให้กับฮามอนเธอบอกว่าเธอรู้ว่าสิ่งที่เธอกำลังจะขอมันอาจจะมากเกินไปเธอขอให้ฮามอนอย่าบอกใครเรื่องอะคิลิสเฮเลนจากไปฮามอนยืนคิดตัดสินใจอยู่ถึงตอนค่ำและเขาก็คิดได้ว่าเขาจะไม่ทรยศบ้านเมืองเด็ดขาดฮามอนจะบอกความจริงเรื่องที่อะคิลิสมาหาเฮเลนและเครื่องประดับที่เฮเลนเพิ่งจะให้มาเพื่อปิดปากเขาก็จะกลายเป็นหลักฐานอย่างดีฮามอนจะเดินออกจากบ้านแต่แล้วอยู่ๆซานเทียสสายสืบจากกรีกที่ยังแฝงตัวอยู่ก็โผล่มาฆ่าปิดปากฮามอนซานเทียสจับตาดูอยู่ตลอดเขาคอยปกป้องเฮเลนตามที่อะคิลิสฝากเขาเอาไว้ทางด้านปารีสเขาก็สุดแสนจะท้อใจที่เขายังหาคนร้ายไม่เจอที่จริงก็คือไม่มีเบาะแสอะไรเลยที่จะสามารถชี้ตัวไปยังคนทรยศได้เฮกเตอร์บอกว่าไม่มีเบาะแสก็ดีแล้วแสดงว่าไม่มีคนทรยศในทรอยปารีสบอกว่าเป็นไปไม่ได้เขามั่นใจว่าจะต้องมีคนบอกพวกกรีกเรื่องซิลิเซียแน่และเขาจะต้องหาตัวมันให้เจอให้ได้ซึ่งการกระทำหลายอย่างที่ปารีสแสดงให้เห็นมาโดยตลอดว่าทำเพื่อทรอยมันก็ทำให้เฮกเตอร์เนี่ยยอมรับในตัวปารีสแล้วเฮกเตอร์รู้ว่าปารีสโทษตัวเองแต่เขาก็อยากจะบอกเอาไว้ว่าชาวทรอยไม่ได้สู้เพื่อปารีสแต่ชาวทรอยสู้ร่วมกับปารีสเฮกเตอร์บอกน้องว่าพวกเราคือครอบครัวเดียวกันตัดภาพไปทางค่ายกรีกพาทคัสก็หายป่วยและก็อาการดีขึ้นแล้วพาทคัสและอะคิลิสวิ่งเล่นกันอยู่บนชายหาดและสักพักสองคนก็ดูดปากกันเฉยเลยทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักที่รักกันมากกว่าเพื่อนบิซิสก็นั่งดูพวกเขาอยู่ด้วยนะครับพาทคัสเดินเข้ามาหาบิซิสและบอกว่าขอบคุณมากที่บิซิสปรุงยามาช่วยดูแลเขาตอนที่ป่วยบิซิสบอกว่าเธอดีใจที่พาทคัสยังไม่ตายบิซิสจูบพาทคัสอะคิลิสเดินเข้ามาหาทั้งสองคนเขาจูบทั้งบิซิสและพาทคัสแล้วจากนั้นพวกเขาก็โจ๊ะพรึมๆกันแบบสามคนผัวเมียและในเช้าวันต่อมาก็มีทหารกรีกมากมายมายืนอยู่หน้าเต็นท์ของอะคิลิสอะคิลิสเดินออกมาดูก็เจอว่าเป็นอากาเมนอนที่เป็นคนนำทหารพวกนี้มาอากาเมนอนบอกว่าอะคิลิสทำให้เขาเสียหน้าที่ต้องส่งคืนตัวคริเซสไปตามคำสั่งของอะคิลิสที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาอะคิลิสทำให้เขาเสียของเล่นไปเขาก็เลยจะมาเอาบริซิสไปแทนอะคิลิสได้ฟังแล้วก็โกรธมากบอกว่าเขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่นี่ฆ่าคนทุกวันก็เพื่ออากาเมนอนแต่ตอนนี้อากาเมนอนจะมาเอาผู้หญิงของเขาไปอะคิลิสบอกบริซิสไปก็ได้แต่ถ้าอากาเมนอนทำแบบนั้นเขาก็จะถอนตัวจากสงครามครั้งนี้บรรยากาศตึงเครียดจัดทุกคนรู้ดีว่าถ้าขาดอะคิลิสไปกองทัพกรีกก็จะอ่อนแอลงเมเนลาอัสบอกพี่ว่าอย่าทำแบบนี้เราต้องการอะคิลิสถ้าอยากชนะสงครามอากาเมนอนตะคอกสั่งให้น้องหุบปากและเขาก็กระชากพาตัวบิซิสไปกับเขาเลยอะคิลิสโกรธจัดเขาตะโกนบอกชาวกรีกทุกคนว่านับตั้งแต่ตอนนี้ทุกคนจะต้องสู้โดยไม่มีเขาและกองทัพเมอร์มิดอนกองทัพกรีกขวัญกำลังใจตกต่ำลงทันที ก่อนหน้านี้เพิ่งมีโรคระบาดจากเทพอพอลโล ตอนนี้อะคิลิสก็ถอนตัว หลายคนกังวลว่าพวกเขาจะแพ้สงคราม เมเนเลอัสสั่งโอดิเซียสให้รีบหาทางทำอะไรสักอย่าง โอดิเซียสรู้ดีว่าปล่อยต่อไปแบบนี้ พวกเขาแพ้สงครามแน่ โอดิเซียสได้คนส่งจดหมายของเขาไปยังทรอยทันที เนื้อความจดหมายคือสารท้าประลอง เป็นการประลองระหว่างปารีสและเมเนเลอัสที่หน้ากำแพงเมืองทรอย ผู้ชนะได้ตัวเฮเลน ผู้แพ้จะต้องตาย และไม่ว่าผลการประลองจะเป็นเช่นไร ก็ขอให้ทั้งสองฝ่ายยอมรับผลประลองนั้น กองทัพกรีกจะได้กลับบ้าน และสงครามครั้งนี้ก็จะได้จบลงสักที เฮเลนบอกปารีสว่ามันจะต้องมีแผนการอะไรแน่ เฮกเตอร์บอกว่าไม่น่ามี เพราะชาวกรีกระบุมาว่าให้ฝั่งทรอยเป็นคนกำหนดกติกาได้เลย ปารีสลังเลที่จะตอบรับคำท้า เฮกเตอร์บอกน้องว่าจงเชื่อมั่น เขาเชื่อว่าปารีสสามารถเอาชนะได้แน่ และสุดท้ายปารีสก็ตอบตกลงที่จะทำการประลอง เฮเลนเข้าใจปารีส แต่เธอก็เตือนปารีสว่าเมเนเลอัสไม่ใช่คนที่สู้ทั้งที่ผลลัพธ์ไม่แน่นอน เมเนเลอัสจะต้องมีแผนการอะไรซ่อนอยู่แน่ ในวันต่อมาการประลองก็ถูกจัดขึ้นที่นอกเมือง กองทัพของทั้งสองฝ่ายมาเผชิญหน้ากัน ราชาไพรอัมและราชินีก็มาดูการประลองครั้งนี้ด้วย ปารีสและเมเนเลอัสจะต่อสู้กันต่อหน้าทุกคน ทหารเป่าเขาให้สัญญาณ แล้วการประลองก็เริ่มต้นขึ้น เมเนเลอัสฝีมือเหนือกว่าเล็กน้อย แต่ปารีสเองก็สู้ไม่ถอย จากสิ่งที่ตอนแรกชาวกรีกคิดว่าเมเนเลอัสจะชนะใสๆ มันก็กลายเป็นการประลองยืดเยื้อขึ้นมา เมเนเลอัสรู้แล้วว่าปารีสไม่ได้ง่อยเหมือนที่เขาคิดเอาไว้ เขาจึงใช้แผนที่โอดิเซียสเตรียมไว้ให้เขาแต่แรก เมเนเลอัสบอกปารีสว่าก่อนที่จะประลองกันต่อ เขาอยากให้ปารีสได้ฟังความจริงจากปากคนบางคน เมเนเลอัสเดินถอยไป การประลองหยุดลงชั่วคราว และนักบวชลีโทสก็เดินเข้ามาในสนามประลองจากทางฝั่งกองทัพกรีก ราชาไพรอัมและราชินีตกใจมาก ลีโทสแนะนำตัวกับปารีสว่าเขาเคยเป็นหัวหน้านักบวชของทรอย แต่โดนราชาไพรอัมเนรเทศในวันที่ปารีสกลับมา ปารีสก็ถามว่าทำไม ลีโทสบอกว่าก็เพราะราชาไพรอัมไม่อยากให้คนอื่นรู้ในสิ่งที่เขารู้ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือเขากรีดเลือดนกแล้วออกมาเป็นสีดำในวันที่ปารีสเกิดมา เทพเจ้าสาปปารีส ปารีสมีชะตาที่จะทำให้ทรอยล่มสลาย และเมเนเลอัสก็ขอพูดบ้างว่าในวันที่ปารีสเกิดมา จริงๆแล้วปารีสไม่ได้โดนหมาป่าลักพาตัว แต่เป็นราชาและราชินีนั่นแหละ ที่ตัดสินใจส่งปารีสไปฆ่าทิ้งในตอนนั้น ลีโทสกล่าวสรุปให้ว่าถ้าอยากให้ทรอยคงอยู่ ปารีสก็จะต้องตาย ปารีสสับสนมาก เขาหันกลับไปมองหน้าพ่อแม่สลับกับมองหน้าลีโทส ซึ่งจากสีหน้าของราชาและราชินี ปารีสก็เดาได้ว่าเป็นเรื่องจริงแน่นอน แต่ในขณะที่ปารีสกำลังสับสน เมเนเลอัสก็พุ่งเข้าโจมตีใส่ปารีส การประลองยังไม่จบ เมเนเลอัสโจมตีใส่ไม่ยั้ง ปารีสโดนอัดยับ ไม่ใช่ว่าเขาสู้ไม่ได้ แต่เขาไม่มีใจสู้อีกแล้ว เขาคือตัวซวย เป็นตัวนำความวิบัติมาให้กับชาวทรอยทุกคน ถ้าเขาไม่กลับมาที่ทรอยในวันนั้น เรื่องทั้งหมดนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น เมเนเลอัสเอาดาบของเขาพาดที่คอของปารีสเพื่อจะลงดาบสุดท้าย ฝั่งทรอยทุกคนเงียบกันหมด ส่วนฝั่งกรีก พวกเขาเคาะเกราะเคาะโล่ เป็นเสียงเชียร์ให้เมเนเลอัสลงมือ ปารีสหลับตาพร้อมรับความตาย แต่แล้วอยู่ๆ เทพีอโฟรไดตี้ก็มากระซิบบอกปารีสให้หนีไป ปารีสม้วนตัวหลบดาบของเมเนเลอัสที่ฟันลงมา แล้วเขาก็วิ่งหนีไม่คิดชีวิต หายไปจากสายตาของทุกคน ก็จบแล้วนะครับกับสปอยซีรีส์เรื่องทรอยตอนที่ สาม และก็ สี่ ถ้าชอบยังไงก็ฝาก sub ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับสปอยเนื้อหาของตอนที่ ห้า และก็ หก สำหรับวันนี้ก็สวัสดีมากๆครับ